สวัสดีค่ะ เจอกับช่องแม่จินอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่จินจะมาทำอาหาร เมนูง่ายๆนะคะ หมูผัดเกลือพริกสดนะคะ ส่วนประกอบนะคะ ส่วนประกอบของหมูผัดเกลือพริกสดนะคะ มีนะคะ มีหมูนะคะ หมูหมูบดนะคะ หมูบดไม่ต้องละเอียดมากนะคะ หมูบดไม่ต้องละเอียดมาก พริกนะคะ พริก พริกเป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ ต้องใส่พริกขี้หนูสวนนะ ถึงจะอร่อยนะคะ อันนี้ต้องเอาเม็ดสีแดงด้วย สีเขียวด้วยนะคะ จะได้ทำให้สีสันสวยงามนะคะ มีกระเทียม กระเทียมนี่ทุบ ทุบให้แตกนะคะ ทุบให้แตกไม่ต้องละเอียดมาก อันนี้เป็น เป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาล อันนี้เป็นเกลือนะคะ เป็นเกลือ เกลือนะคะ เกลือ เกลือนะคะ นี่ใช้เป็นเกลือ เป็นดอกเกลือนะคะ ดอกเกลือจะออก ออก ออกหวานนะคะ เค็มแล้วก็ออกหวานนิดๆนะคะ แล้วก็นี่ก็ ซอสปรุงรสนะคะ อันนี้ซอสปรุงรสค่ะ อันนี้ซอสปรุงรสนะคะ ค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ วิธีการทำแล้วก็ น้ำมันใส่กระทะ เปิดไฟนะคะ เปิดไฟ นะคะ ดูไม่ค่อยชัด เปิดไฟให้ ให้ ให้กระทะร้อนนะคะ เปิดไฟให้กระทะร้อน ให้น้ำมันร้อนแล้วก็ ให้น้ำมันร้อน ร้อนแล้วนะคะ กระทะนี้จะร้อนไว ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ใส่กระเทียม ใส่กระเทียม คนให้ ค่ะ คนให้ให้สุกนะคะ คนให้หอมค่ะ ให้หอมหอม ให้หอมหอมนะคะ ค่ะ หอมหอม ใส่ลงไปค่ะ อ่ะ ไฟเบาๆ จากนั้นนะคะ จากนั้นเราใส่หมูเลย ใส่หมูนะคะ ใส่หมูลงไปนะคะ ทำทำทำ จานมานะคะทำทำชามนิดเดียวจานหนึ่ง จานใหญ่ๆหน่อย นี่ค่ะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็ ผัดไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวนะคะวางไม่ถนัด ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ อืมผัดไปเรื่อยๆให้หมูสุกนะคะ ให้หมูสุก ผัดไปเรื่อยๆให้หมูสุก อืม อ่ะ หมูเริ่มสุกแล้วนะคะ หมูเริ่มสุกแล้ว อืม ตอนนี้เราก็เริ่มปรุงรสนะคะ ปรุงรสก็ใส่ ใส่ซอสปรุงรสหน่อยนึง ซอสปรุงรสนะคะ ซอสปรุงรสแล้วก็เกลือนะคะ เกลือ เกลือนี่เราใช้ดอกเกลือนะคะ ดอกเกลือมันจะออก หวาน หวาน หวานหน่อยหนึ่งนะคะ คือเค็มด้วยหวานด้วยนะคะ ออกออกหวานหน่อยหนึ่ง อ่ะ แล้วเกลือแล้วก็ น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลนะคะ พอประมาณ เลือกเกลือนิดนึง อืม ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดให้เข้ากัน มองไม่ค่อยเห็น อ่าผัดให้เข้ากันนะคะ อืม ผัดให้เข้ากัน ผัดให้เข้ากันนะคะ ให้เข้ากัน การทำ หมูผัด เกลือพริกสดนี่นะคะ จะต้องให้ออกเค็มนิดๆนะคะ ออกเค็มนิดๆแล้วก็ออกรสเผ็ดนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน เดี๋ยวจะชิมดูนะคะว่า รสชาติเป็นยังไง โอเค รสชาติอร่อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เติมนะคะ เติมพริกเข้าไปได้เลยนะคะ พระเอกคือพริก พริกสดนะคะ พริกสดนี่ต้อง ตำทำพอแตกนะคะ พอไม่แตกๆก็ทำแตก มากนี่ก็จะเผ็ดมากนะคะ แล้วก็ต้องเอาเม็ดสีแดงด้วยสีเขียวด้วยนะคะ สีแดงด้วยสีเขียวด้วยจะได้ดูสีสันสวยงามนะคะ อ่า ผัด ผัดพอ พอพริกสะดุ้งนะ พอเข้ากันนะคะ อย่าให้พริกสุกมากจะดูสีสันไม่สวยนะคะ โอเค ปิดไฟได้แล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ หมูผัด เกลือพริกสดนะคะ ทำง่ายๆนะคะ เมนูนี้ทำง่ายกินง่ายนะคะ เรียบร้อยนะคะ ตักเสิร์ฟได้นะคะ อันนี้ตักเสิร์ฟได้เลย เดี๋ยวนะคะ ตักใส่จานเลย ตักใส่จานปิดไฟนะคะ เมนูนี้ เสร็จเรียบร้อย ตักเสิร์ฟเลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ โอเค นี่ค่ะ หมู ผัด เกลือพริกสดนะคะ น่าทานไหมคะ ค่ะ นี่ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้